หลายคนยังคงถกเถียงว่าเจ้าหน้าที่ซาฟารีเวิลด์ที่ถูกสิงโตขยุ่มจนเสียชีวิตเนี่ยคือเป็นเพราะอะไรกันแน่ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ว่ามีการพูดถึงพฤติกรรมขณะที่ถูกสิงโตทำร้ายเนี่ยแต่ว่าผลการชันสูตรนะคะจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็สามารถช่วยคลายข้อสงสัยได้บางส่วนนะคะโดยทางพลตำรวจตรีวิรุณศุภสิงห์สิริปรีชาผู้บังคับการสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยถึงผลการผ่าชันสูตรศพนายเจียนเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะคะว่าพบผู้เสียชีวิตมีบาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าอกคอแล้วก็ขาหักด้วยโดยบอกว่าแพทย์ได้ทำการผ่าชันสูตรตามกระบวนการทุกขั้นตอนพบบาดแผลตรงข้อมูลที่ญาติบอกกับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้ส่วนที่ถามว่าถ้าผู้เสียชีวิตคอหักจะทำให้ไม่สามารถส่งเสียงหรือว่าเคลื่อนไหวไปไหนได้ใช่หรือไม่ก็ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริงเมื่อคอหักแล้วจะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ประกอบกับร่างกายมีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งจึงเป็นเหตุให้เลือดไหลเร็วแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
บาดแผลที่การบาดเจ็บที่ต้นคอกระดูกหัก2จุดทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ แล้วก็บาดแผลฉกรรจ์บริเวณต้นขาและก็น่องทำให้เส้นเลือดแดงและเส้นเลือดดำฉีกขาดเลือดมันก็จะไหลออกจากบาดแผล
มันสามารถทำให้ ผู้เสียชีวิตเนี่ยหยุดชะงักหรือว่าไม่สามารถสื่อสารหรือว่าอะไรยังไงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับบาดแผลที่กระดูกคอหักเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้นอนนิ่งๆ
นี่แหละค่ะบางคนบอกว่าจังหวะที่สิงโตกำลังทำร้ายเนี่ยทำไมไม่ กระดุกกระดิกหรือพยายามที่จะวิ่งหนีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็คลายข้อสงสัยได้แล้วนะคะสำหรับเรื่องผลการตรวจเลือดเพื่อที่จะหาสารเสพติดแล้วก็ปริมาณแอลกอฮอล์รวมถึงยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคทาง ตำรวจยืนยันค่ะว่าได้มีการตรวจทุกขั้นตอนแล้วนะคะคาดว่าไม่เกิน3วันก็จะทราบผลค่ะแม้ว่าทางญาติผู้ตายจะยืนยันนะคะว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้มีอาการป่วยหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่ในเรื่องของการชันสูตรก็จะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะตอบทุกอย่างได้ชัดเจนค่ะ
แล้วข้อมูลจากสถาบันนิติเวชวิทยาบอกว่าตอนนี้มีสิ่งที่ถูกพูดถึงในสังคมว่าสิงโตกินอวัยวะกินร่างในเจมส์หรือเปล่า ยืนยันนะครับว่าตรวจอวัยวะอยู่ครบ สิงโตไม่ได้กินร่าง มีแต่บาดแผลฉกรรจ์ที่ลำคอและหน้าอก ต้นขาและน่องซ้าย ยืนยันนะครับอวัยวะทุกอย่างยังอยู่ครบครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ